กลุ่มโรงฟอกหนัง มีสมาคมนะมีสมาคมในเขตพื้นที่บางปูเนี่ยเป็นสมาคมฟอกหนัง
อืม อืมอืมอืม อืม
ของประเทศไทยสมาคมฟอกหนังของสมุทรปราการอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีนายกสมาคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า
อืมอืม
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ท่านอาจจะรู้แล้วล่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อไม่นานมานี้ก็คือพวกเขาเนี่ยรวมตัวกันครับแล้วก็ไปเชิญชวนหลายภาคส่วนที่อยู่ในพื้นที่บางปูทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ในกลุ่มของอุตสาหกรรมฟอกหนังของเขาแหละใช่ไหมมาทำกิจกรรม CSR
ใช่ หนึ่งในนั้นก็มีทีมงานพวกเราบางปูยั่งยืนที่ลงไปช่วยด้วยเช่นกันแล้วก็
อืมอืม
จัดกิจกรรม CHR นะครับกิจกรรมเก็บขยะริมเขื่อนทางจักรยาน
โดยทางเทศบาลใช่โดยทางเทศบาลก็มีตัวแทนโดยท่านรองเอกลักษณ์ศรีชมพันธ์
ตรงบริเวณริมเขื่อนเลย สีชมพันธ์
แล้วก็มาทำCSR ร่วมกับทางเทศบาลแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นแขกบ้านเอ๊ะเป็นผู้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองในการที่ ลงกันไปช่วยกันทำแล้วก็มีเจ้าที่ทางเทศบาลลงกันไปช่วยเก็บทางของอุตสาหกรรมฟอกหนัง
ครับ เด็กๆเยาวชนตามโรงเรียนทุกโรงเรียนหลายๆโรงเรียนเข้ามาจอยงานนี้กิจกรรมเนี่ยมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะร้อนนิดร้อนหน่อยแต่ไม่มีใครบ่นเลย
ช่วยเก็บเด็กๆเยาวชน ครับ แค่แป๊บเดียวช่วยกันทำ
ทุกคน คือต้องบอกงี้ครับว่า บางปูบ้านเราเนี่ยนอกเหนือจากคลองชลประทานที่เรียบกับพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูแล้วเนาะ
อืม
แนวของทะเลแนวทะเลชายฝั่ง ก็เลียบติดไปเหมือนกันตั้งแต่ท้ายบ้านลากยาวไปจนถึงบางปู
อืม
ไม่บางปูเก่าเนาะ
อืม
บางปูเพราะฉะนั้น เวลาที่พวกเราไม่ใช่พวกเราครับ ขยะจากในทะเลครับ ที่มันถูกทิ้งลงมาไม่ว่าจะจากเรือจากบ้านช่องของเราเองต่างๆนานาเวลาน้ำขึ้นมันก็จะหยิบเหมือนหยิบอ่ะหยิบเอาขยะลากลงไปเราทิ้งลงน้ำเนี่ยชุมชนริมชายฝั่งชุมชนในบริเวณริมปากแม่น้ำต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าขยะอาจจะเข้าไม่ถึงหรืออาจจะเป็นนิสัยที่ทำอย่างเคยชินกันมาตลอดอันเนี้ยขอรณรงค์ช่วยกันอย่าทำแบบนั้นนะครับเพราะสุดท้ายแล้วขยะที่ท่านทิ้งลงตุ้มลงมาในน้ำเช้ามาท่านไม่เห็นมาแล้ว
อืม อืม
แต่น้ำเนี่ยมันขึ้นมาแล้วหยิบเอาขยะพวกนี้ลงทะเลไปครับเมื่อลงทะเลไปเสร็จสัตว์น้ำต่างๆมันไม่รู้ครับมันก็กินเข้าไปตายกันเป็นเบื่อก็มี แล้วถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นสารเคมีต่างๆลงไปสู่น้ำก็เป็นผลเสียต่อระบบนิเวศธรรมชาติอีกด้วยเช่นกันและเมื่อหยิบเอาขยะลงไปแล้วมันก็พากันออกมาสู่อ่าว ปากอ่าวที่เรียกว่าปากอ่าวบ้านเราแล้วหลังจากนั้น
ก็พาออกสู่ทะเล
ระบบธรรมชาติก็คือทะเลครับมันซัดเข้าหาฝั่งลมพัดเข้าหาฝั่งก็ซัดซัดพอซัดเสร็จปุ๊บขยะตรงนั้นมันก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็ซัดติดอยู่กับ
มันก็อยู่
ชายฝั่ง
กลายเป็นอยู่อย่างนั้น
ใช่แล้วบริเวณชายฝั่งของบางปูบ้านเรามันเป็นชายฝั่งพิเศษครับไม่มีทรายกระโดดลงไปนี่อัมพาตกินได้เลยนะครับ
เป็นชายเขาเรียกว่าชายฝั่ง ดินเลนเป็นชายฝั่งดินเลน
ใช่ อ่าวตัวกอที่มีดินเลน
ช่วยกันดูแลช่วยกันทำกิจกรรมดีๆมันจะได้เกิดขึ้นกับบางปูเยอะ
กำลังเล่าถึงที่มาที่ไปเนาะแล้วต้องบอกว่าพอมันซัดเข้ามาติดกับชายฝั่งเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่ทางเทศบาลตำบลบางปูเองครับก็พยายามรณรงค์กิจกรรมนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะมีหลายๆกลุ่มเข้ามาช่วยกันเก็บขยะชายทะเลแม้กระทั่งตัวเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบางปูเองที่เราเคยเข้าไปส่องเฟซของพวกเขาจะจัดเวรกันออกไปเก็บขยะนี่ใช่ไหม
ใช่ทางจักรยานก็ดีทางริมเขื่อนก็ดีเขาจะมีเจ้าที่แต่ละกองของเขาแต่ละวันเหมือนเป็นเวรนะครับ
ทุกวันพุธ
โดยต้องบอกอันนี้มันเป็นมองเห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำเทศบาลนะฮะ หรือท้องถิ่นของเราเนี่ย ว่าเขามี วิสัยทัศน์ที่รักสะอาดแหละเขาพูดแบบง่ายๆเลยไม่ชอบขยะ คือยังแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เองยังต้องมา เก็บช่วยกันเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูหรือใครเห็น ขยะที่ท่านเอามาหรือใครที่ทิ้งไม่เป็นระเบียบเอาไปทิ้งถังขยะให้เป็นระเบียบดีกว่า หนึ่งนะฮะมันจะได้ถูกต้องถูกที่ถูกทาง สองเนี่ยจะได้ลดภาระเจ้าหน้าที่และก็ลดปริมาณขยะจัดการได้ถูกต้อง
ใช่แล้วแล้วก็ต่อนะจะพูดต่อพอขยะติดชายฝั่งปุ๊บเทศบาลเคยทำแล้วหลายๆภาคส่วนมาเคยทำแล้วแต่ครั้งนี้ครับโครงการฟอกหนังรวมใจรักษ์ทะเลบางปูครับก็รวมเอาเหล่าบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าของ โรงฟอกหนังเนี่ยในการที่จะมารวมตัวกันเอาพนักงานออกมาช่วยกันเก็บขยะชายทะเลครับนำภาคส่วนต่างๆเข้ามาร่วมกันเก็บเป็นกิจกรรม CSR ในพื้นที่บางปูที่ขออนุญาต ปรบมือให้เยี่ยมเลย
เยี่ยม